รีเทนเนอร์ทุกครั้งที่เราถอดออกมาทานข้าวอะครับไม่ควรห่อทิชชู่นะครับควรใส่กล่องครับการใช้ไหมขัดฟันจะใช้ได้ยากขึ้นเนื่องจากว่ารีเทนเนอร์เนี่ยจะมีการติดอยู่บนฟันทำให้ไหมขัดฟันไม่สามารถผ่านลงไปได้ ในขณะที่เราใส่รีเทนเนอร์ครับในช่องปากเรามันก็จะมีน้ำลายใช่ไหมครับมีแร่ธาตุต่างๆนะครับซึ่งการสะสมของที่ไม่สะอาดเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดหินปูนขึ้นได้ครับ คำแนะนำนะครับเราต้องแปรงรีเทนเนอร์นะครับหลังจากที่เราใช้งานนะครับถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะครับก็จะขึ้นเป็นหินปูนแบบนี้นะครับอีกอันนึงนะครับถ้าสมมุติว่าเราใช้งานไปแล้วเนี่ยพบมีหินปูนบางๆนะครับเราสามารถแช่ในน้ำส้มสายชูที่เจือจาง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเป็นเวลา สอง ชั่วโมงนะครับกรดในน้ำส้มสายชูเนี่ยจะช่วยให้ตัวรีเทนเนอร์เนี่ยไอตัวหินปูนในรีเทนเนอร์เนี่ยมันมีความนุ่มขึ้นนะครับและแปรงออกได้ง่ายนะครับ ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้แล้วต้องมาขูดแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าการขูดหินปูนในรีเทนเนอร์เนี่ยจะส่งผลเสียต่อตัวผิวรีเทนเนอร์นะครับทำให้ผิวเกิดความขรุขระมากขึ้นนะครับทางที่ดีเนี่ยคือป้องกันไม่ให้เกิดหินปูนจะดีกว่าเกิดแล้วมารักษานะครับ รีเทนเนอร์นะครับก็จะมีสองประเภทใหญ่ๆนะครับหนึ่งเป็นรีเทนเนอร์ที่ติดแน่นนะครับ ภาษาทางการแพทย์ก็เรียกว่า fixed retainer นะครับเราจะติดอยู่ทางด้านหลังของฟันนะครับ รีเทนเนอร์ประเภทนี้จะเหมาะกับคนไข้ที่มีความเสี่ยงที่ฟันจะคืนกลับมากการทำความสะอาดฟันก็จะยากขึ้นดังนั้นเนี่ยเราจะต้องดูแลทำความสะอาดให้ดีขึ้นการใช้ไหมขัดฟันจะใช้ได้ยากขึ้นเนื่องจากว่ารีเทนเนอร์เนี่ยจะมีการติดอยู่บนฟันทำให้ไหมขัดฟันไม่สามารถผ่านลงไปได้มีความจำเป็นต้องใช้ตัวนำไหมขัดฟันนะครับลอดผ่านใต้รีเทนเนอร์นะครับเพื่อทำความสะอาดฟันนะครับรีเทนเนอร์ประเภทที่สองก็คือรีเทนเนอร์แบบถอดได้นะครับแบบถอดได้เนี่ยเราจะแบ่งได้ออกอีกเป็นสองประเภทนะครับประเภทแรกจะเป็นรีเทนเนอร์ที่เป็นลวดนะครับประเภทที่สองจะเป็นรีเทนเนอร์ที่เป็นแบบใส นะครับทั้งสองประเภทเนี่ยเราจะต้องถอดตอนทานข้าวนะครับและถอดตอนแปรงฟันนะครับรีเทนเนอร์ทุกประเภทไม่สามารถใส่ทานข้าวได้นะครับเนื่องจากว่าขณะเราทานข้าวเนี่ยอาหารต้องไหลผ่านฟันอาหารที่ไหลผ่านฟันเนี่ยจะทำการขัดสีให้เกิดการทำความสะอาดโดยธรรมชาติอยู่แล้วการที่เราใส่เครื่องมือไปขวางมันไว้เนี่ยครับมันจะไปลดการขัดสีโดยธรรมชาติทำให้เหงือกด้านใต้ต่อตะขอหรือเครื่องมือที่ขวางฟันอยู่เนี่ยทำให้เหงือกบริเวณนั้นเนี่ยมีการอักเสบตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นรีเทนเนอร์ยังไงก็ห้ามใส่ทานข้าวครับ ในการดูแลรักษารีเทนเนอร์นะครับรีเทนเนอร์ทุกครั้งที่เราถอดออกมาทานข้าวอะครับไม่ควรห่อทิชชู่นะครับควรใส่กล่องครับเพราะห่อทิชชู่เนี่ยหนึ่งก็คือหายนะครับสองคือถ้าเราเผลอไปใส่กระเป๋าแล้วนั่งทับเนี่ยรีเทนเนอร์ก็จะเกิดการแตกหักได้แต่ถ้าอยู่ในกล่องเนี่ยมันก็จะไม่แตกหักนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เราทานข้าวเสร็จแล้วก่อนจะใส่รีเทนเนอร์กลับเข้ามาในช่องปากควรต้องแปรงฟันแล้วก็แปรงรีเทนเนอร์ให้สะอาดเพื่อป้องกันไม่ให้มีหินปูนขึ้นนะครับถ้าเราพบหินปูนขึ้นบางๆบนรีเทนเนอร์แนะนำให้แช่ น้ำยาเป็นน้ำส้มสายชูเจือจาง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสัก สอง ชั่วโมงแล้วก็แปรงออกนะครับแล้วก็รีเทนเนอร์เนี่ยครับแนะนำให้ใช้พวกอุปกรณ์ทำความสะอาดเพิ่มเติมเช่นเม็ดฟู่แช่รีเทนเนอร์นะครับเพื่อกำจัดเชื้อแบคทีเรียแล้วก็กำจัดหินปูนที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ